วันนี้บรรยากาศสุดยอดมากครับทุกคนนี่ครับ ตรงหน้าของทุกคนก็เป็นเรือสำราญนะครับ โอ้โห วันนี้เรือเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับ เรือเต็มแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห วันนี้อากาศดีมาก นี่ครับ ดาดพูนก็สวัสดีเจ้าพระยาครับ เมื่อกรุงเทพ อากาศกลับมาเย็นกลับมาหนาวเนาะตรงนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาชมวิวในยามค่ำคืนนะครับ ส่วนมากก็เป็นฝรั่งเนาะนี่ครับเป็นฝรั่งนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ ก็ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าสู่เมืองที่มีคนจองมาเที่ยวมากที่สุด ในปี 2026 นะครับ This is Bangkok of Thailand ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่วันนี้ก็มาเจอดวงจันทร์ ดวงจันทร์อยู่ตรงกลางนะครับ โอ้โห ทุกคนสวยสวยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศในยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครนะครับ ว้าดเนาะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีสาวจีนเท่าไหร่วันนี้ <laughs> ส่วนมากก็เป็นบ่าวฝรั่ง <laughs> ส่วนมากก็เป็นบ่าวฝรั่ง ก็ขอ Welcome to Thailand นะครับ มาเที่ยวเมืองที่มีคนมาจองมากที่สุดของโลก ประจำปี 2026 นะครับ นี่ครับต่างคนก็ต่างเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เป็นภาษาผู้ไทยก็ฮ้องว่ารูปรูปรูป นี่ก็มีอยู่ 4-5 สาวเป็นสาวจีนนะครับเป็นสาวจีน 4-5 สาวนะครับ ด้านนี้ก็ป๊อปมาร์ทนะครับป๊อปมาร์ทก็เป็นสีเหลืองทองนะครับ โอ้โหอยากให้ทุกคนมาเห็นนะครับเมื่อกรุงเทพอากาศกลับมาเย็นกลับมาหนาว Bangkok in Winter again Bangkok in Winter again นะครับ ตอนถ่ายทำคลิปนี้ อยู่ที่ชั้น 7 ของห้างไอคอนสยามนี้รู้สึกหนาวรู้สึกเย็นครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ด้านพูนก็เป็นโรงแรม River City River City นะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ เป็น รูปทรง กระทงครับ รูปทรงกระทงนะครับนี่ทุกคนไอคอนสยาม ช่วงเขาดาวเนาะช่วงเขาดาวคนก็แห่มาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแห่มาเขาดาวแห่มาชมพลุมาดูคอนเสิร์ตมาดูมาร์คตัวนะครับ ก็จัดตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ บอนัสก็ได้มาแค่เก็บภาพบรรยากาศเนื่องจากว่า <laughs> เข้ามาไม่ได้ครับ เพราะว่าคนเยอะ คนเยอะก็เข้ามาไม่ได้ครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับ เป็นบรรยากาศที่น่าดูน่าชมมากนะครับในยามค่ำคืนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มครับตอนนี้ เกือบ1 ทุ่มนะครับ ก็ได้ feel คนละแบบกับ ดุสิตอรุณนะครับได้ feel คนละแบบถามว่า จุดไหนสวยที่สุดก็สวยทั้งสองจุดทั้งดุสิตอรุณและก็อยู่ที่ไอคอนสยาม นี่ครับคนก็เริ่มขึ้นมาครับนี่ครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ขึ้นมาชมวิวขึ้นมาชมวิวนะครับนี่ครับ โอ้โห คลิปนี้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเอ่ย แหมมาเจอซาร่าโอ้โหมาเจอซาร่า <laughs> ลิเวอร์พูลนี่เป็นบ่าวจีนเป็นบ่าวตี นี่ครับ คลิปนี้เราจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร เมื่อกรุงเทพ อากาศหนาวเนาะ <laughs> เมื่อกรุงเทพ ลมเย็นจ้อยๆป่ะครับ <laughs> ก็หาเรื่องชวนคุยครับ หาเรื่องชวนคุยกับ FC ครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟสตาร์บัค ก็น่ามานั่งดื่มกาแฟ น่ามานั่งกินลมชมวิวนะครับทุกคน นี่ครับ บ่าวนัดก็ไม่เคยเด้อ ยังไม่เคยมานั่งครับ นี่ครับร้านกาแฟนะครับ ก็ ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวครับ มานั่งดื่มกาแฟมากินลมชมวิว รับลมหนาว รับลมหนาวของกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ เต็มครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นแท่งไฟนี่ครับ เป็นแท่งไฟ แบบเปลี่ยนสีได้นี่ครับ ด้านในก็จะมีน้ำตกฝนทิพย์ครับ โอ้ยิ่งค่ำคนยิ่งแห่มาเนาะนี่ครับ ยิ่งค่ำคนยิ่งแห่มานะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ให้ขึ้นมาชมฟรี ชมฟรีไม่ได้ เสียเงินเสียทองนะครับ ให้มาชมฟรี โอเค ว่างแล้วว่างแล้ว โอ้โห ท่าเรือที่5เยอะจริงๆ นักท่องเที่ยวมาล่องเรือนะครับ ล่องเรือดินเนอร์ในยามค่ำคืนเป็นเรือสวัสดีเจ้าพระยาครับ นี่ทุกคน โอ้โห นี่ครับ เรือเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ ยูนิคอร์น สมกับเป็นเมืองที่มีคนจองมาเที่ยวมากที่สุดของโลกเนาะ นี่ครับ เพราะว่า สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆ บ้านเมืองก็สวยงามครับ ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจดีนะครับ คนไทยครับ คนไทยก็คือซอฟต์พาวเวอร์นะครับ นี่ครับทุกคนเห็นแล้วก็มีความสุข มีความสุขครับ แค่มาชมวิวก็ถือว่าคุ้มค่าครับ มาล่องเรือก็โอ้โห นี่ครับ แม่น้ำแห่งชีวิต แม่น้ำแห่งความมหัศจรรย์ไม่เคยเหือดแห้งจากแผ่นดินไทยครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยาริเวอร์นี่ครับ นี่ครับทุกคน โอ้โห เรือเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับ โอ้ Bangkok เจ้าพระยาครูซ ลำตรงกลาง อันนี้เป็นสวัสดีเจ้าพระยา ตรงกลางเป็น White Orchid River Cruise โอ้โห ทุกคนนี่ครับ โอเคเราออกมาให้นักท่องเที่ยว <laughs> เข้าไปบ้าง <laughs> เปลี่ยนกันอยู่นานไม่ได้แช่นานไม่ได้เข้าไป ยืนถ่ายคลิปนานไม่ได้เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมองหน้าหมอนี่มันอยู่นาน <laughs> นี่ครับทุกคนออกปุ๊บก็มีคนเข้าไปแทนปั๊บครับ <laughs> มาถ่ายคลิปเราก็เข้าไปอยู่นานไม่ได้นะครับ <laughs> เริ่มมีคนมองหน้าเลยนะครับถ้าเข้าไปอยู่นาน <laughs> นี่เป็นสาวจีนครับเป็นสาวจีน โอ้ยวันนี้บ่อนัดมีความสุข โอเคเนาะโอเคเนาะคลิปนี้ก็จะไม่ให้ยาวจะไม่ให้เกิน15นาที คลิปนี้ก็จะไม่ให้เกิน15นาทีนะครับ ก็ต้องขอเชิญทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเชิญให้มาเที่ยวที่ไอคอนสยามครับขอเชิญมาชมวิวอยู่ที่ชั้น7ตรงนี้นะครับ ชั้น7ของห้างไอคอนสยามการไปกันมาง่ายครับเราก็สามารถมาด้วยเรือ ให้ไปลงเรือรับส่งอยู่ที่ท่าเรือสาทรค่าเรือก็น่าจะประมาณ8 บาทเนาะ8 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น BTS ก็ให้มาที่ตากสิน แล้วก็มาต่อสายสีทองราคา17 บาทแล้วก็มาถึงไอคอนสยามเลยนะครับ นี่ครับต่างคนต่างนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับบางคนก็จะเอาไปลงโซเชียลเนาะ โอ้โห ทุกคนครับสวยสวยคลิปนี้ก็ถ่ายทำแบบ 4K คลิปนี้ก็ถ่ายทำแบบ 4K นะครับ เอาแบบแจ่มๆไปเลย เอาแบบแจ่มๆไปเลยนะครับ เอาก่อนที่จะ ปิดกล้องก่อนที่จะปิดมือถือก็ขอพาเดินอีกหนึ่งรอบครับเก็บบรรยากาศเนาะเพราะว่า ไม่ค่อยได้มา <laughs> ส่วนมากก็จะไปเลาะแถวดุสิตอรุณแถว MBK นะครับ ตรงนี้ก็ จะมา เดือนละหนึ่งครั้งเนาะตรงนี้ก็จะขอมาเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห ถ่ายทำแบบ 4K เปิดโหมด HDR 10 บวกนะครับตอนนี้ ภาพชัดหรือเปล่าเนาะเสียงชัดหรือเปล่าเนาะก็ขอให้ทุกคนช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกบรรณัฐด้วยนะครับว่า ภาพ เสียงเป็นอย่างไรภาพในมือถือของท่านตอนนี้เป็นอย่างไรเสียงเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มองหาคนไทยแทบไม่มี <laughs> ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มองหาคนไทยแทบไม่มี <laughs> โอเคเนาะ ไม่เกิน 15 นาที ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่คนก็เริ่มมาครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ยิ่งค่ำยิ่งแห่กันขึ้นมาครับทุกคน นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ แทบไม่มีคนไทยนะครับ เมืองท่องเที่ยวของโลก เมืองที่มีคนจองมาเที่ยวมากที่สุดในปี 2026 นะครับ สำรวจโดย ED Origo เป็นแพลตฟอร์มชื่อดังของโลกนะครับ นี่มาจาก China China นี่เห่านี่เห่าเด้อ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม โอ้โห ทุกคน อยากอยู่นานๆ อยากอยู่นานๆ อยากดื่มด่ำนานๆครับ โอ้โห ทุกคน เมื่อกรุงเทพอากาศกลับมาหนาวอีกครั้ง โอ้โห นี่ครับ ดวงจันทร์ครับ โอ้ยเนาะกล่าวลาแล้วก็ <laughs> กล่าวลาแล้วก็ปิดมือถือไม่ลง <laughs> นี่ครับ คุณลุงก็มาจากเมืองจีนมาจากไชน่าครับ ก็ขอนี้หาวต้อนรับสู่เมืองไทยนะครับ จากจงกัวมาไทยกัวเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวพูดต่อไปเดี๋ยวคลิปยาวๆเดี๋ยวเกิน 15 นาที <laughs> ตามคำสัญญาเนาะ บ๊ายบาย ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บอนัสด้วยนะครับ